สวัสดีครับเพื่อนครับพาเพื่อนมาชมสระเลี้ยงปลายามเย็นครับผม น้ำเริ่มขึ้นเนาะฝนตกมาหลายวันนะครับผมติดต่อกันครับ ตอนนี้น้ำเต็มสระเลยครับผม ข้าวก็เขียว ขจีเลยนะครับได้น้ำฝนเนาะนะครับผม ตรงไรตรงนานะครับยามเย็นครับกับสระเลี้ยงปลาครับผม ตอนนี้ปลูกตะไคร้เพิ่ม ปลูกกล้วยเพิ่มนะครับผม กล้วยก็โรยลาไปแล้วเนาะ ก็เริ่มลงใหม่นะครับผมเนาะ สระน้ำก็น้ำเริ่มเยอะ ปลาอาจจะมีน้อยนะครับผมนะ เพราะว่า มีเจ้าของ สระเลี้ยงปลาตัวจริง ยึดพื้นที่นะครับผมนะ พี่วรนุช ยึดพื้นที่หมดแล้วนะครับผมนะ กินปลาในสระหมดเลยนะครับผม ความแห้งแล้งก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ต้นไม้ใบหญ้ากล้วย กำลังออกเครือนะครับไม่งามแล้วนะครับผมนะ กำลังออกหัวปีออกเครือนะครับผม บรรยากาศยามเย็นครับ สระเลี้ยงปลายามเย็นครับ ต้นมะค่าเริ่มสูงแล้วนะครับผมนะ ขนุนก็เริ่มโตนะครับผม มะม่วงก็โตแล้วนะครับผมนะ ฝั่งนี้ก็มีข่าเนาะ ตะไคร้ครับ เริ่มโตกัน ตามๆกันนะครับผมนะ ต้นกล้วยเริ่มโรยลากันเลยครับผม พอขาดน้ำก็เหี่ยวเนาะ น้ำเยอะเกินไปก็จะเฉาครับผม มาได้ให้เพื่อนชมเนาะบรรยากาศยามเย็นท้องไร่ท้องนาครับ ชมเริ่มแตกยอดใหม่นะครับผมนะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาก็ประมาณนี้เนาะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆชมครับผม ไม่ได้มาถ่ายนานแล้วครับ ไม่เคยมีเวลา ช่วงนี้เนาะงานเยอะนะผมนะ ต้นมะรุมก็เริ่มแตกยอด ใหม่นะครับผมนะ รอบนี้สะเดาสูงเลยนะครับผม ดูนะครับ สูงมาก มะพร้าวก็เริ่มโตเลยครับผม หลากหลายต้นเลยนะครับผมนะ ยิ่งกอไผ่ยิ่งสูงนะครับผมนะ งามๆกันเลยครับผม คลิปนี้ก็จบไปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันครับผม จะได้ผลิตคลิปดีมาให้เพื่อนชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ